คุณผู้ชมไปไปที่ทหารกันหน่อยไหม
ครับผม
อ่าไปที่ทหารกันหน่อยนะคะ ก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าทหารเนี่ยถูกจับแก้ผ้าตากฝน
ใช่
ถูกจับแก้ผ้าตากฝนใช่ค่ะ
มีคลิปอะเนาะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางกองทัพก็ออกมายอมรับแล้วนะคะว่ามีการลงโทษสั่งทหารแต่ว่าเป็นทหารเกณฑ์นะคะ
ครับ
แก้ผ้าตากฝนนะคะ และบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องผิดแต่เดี๋ยวจะมีการชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง
นี่ฮะเมื่อกี้บอกอยากกินสายไหมนี่มาแล้วเนี่ย
อ๋อสายไหมต้องรอด
สายไหมต้องรอดมาแล้วครับ
สายไหมต้องรอดนะเออเชิญพี่เอกมามั่งสิ
ได้ครับได้เลยฮะเป็นยังไงฮะสายไหมต้องรอด
เออนะ นะบอกว่าสายไหมต้องรอดเนี่ยพาคนมาร้องเรียนนะคะว่าเนี่ยพอดีมันมีภาพหลุดออกมา
อ๋อครับ โอ้โหฮะ
เป็นทหารเกณฑ์ถูกแก้ผ้าทั้งหมดนะคะอ่ะเขาก็บอกว่ามันเป็นการลิดรอนเสรีภาพเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะแม้จะเป็นทหารเนี่ยแล้วก็เหมือนกับว่ามีการลงโทษเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ครับ อืม ครับ ครับ
รองโฆษกกองทัพบกนะคะพันเอกฤชาสุขสุวรรณนนท์ค่ะบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อืม
ยอมรับว่าผิดจริงซึ่งการลงโทษกำลังพลพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยเน้นย้ำอยู่แล้วว่ามีระเบียบในการลงโทษโดยเฉพาะการกระทำที่ไม่ถูกต้องและลงโทษเกินกว่าเหตุถ้าเกิดกระทำผิดวินัยนะคะ
ครับ
ทางผบทบสั่งการเสมอว่าผู้ให้ผู้บังคับบัญชาระดับหน่วยลงไปเน้นย้ำหากมีการทำผิดให้ลงโทษตามวินัยทหารซึ่งเขาเขียนอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าการลงโทษอะนะ
ครับ
เรื่องนี้ถ้าเกิดทำตามขั้นตอนก็เป็นเรื่องปกติแต่พอมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะบอกว่าอยากให้แยกตัวผู้กระทำความผิดกับผู้สั่งการออกนอกหน่วยให้อยู่คนละพื้นที่เพื่อป้องกันปัญหาการข่มขู่หมายถึงว่าครูฝึกที่เป็นคนออกคำสั่งให้ให้แก้ผ้าเนี่ยมีคนมีกระแสบอกว่าให้แยกออกไปในระหว่างที่สอบนะคะ
ฮะ อ่า
ทาง <coughs> ท่านรองโฆษกก็บอกว่าปกติแยกสอบอยู่แล้วในส่วนของเรื่องการข่มขู่มีการตั้งคณะกรรมการสอบคนละหน่วย
ครับ ครับ
เพื่อที่จะเข้าไปสอบสวนป้องกันความไม่เป็นธรรมแล้วก็ให้เป็นกลางมากที่สุด
อ้าว ครับ
ในเรื่องการข่มขู่อาจจะมีภาพข่าวออกมาตนก็มองว่าเรื่องนี้เรามีมาตรการยืนยันว่าคู่กรณีนะคะมีการแยกออกจากกันอยู่แล้วถามว่ามีการละเลยการปฏิบัติหน้าที่ไหมนะคะเอ่อก็บอกว่าอาจจะมีคนนอกแถวบ้างถ้าเรื่องดังกล่าวผิดก็ต้องลงโทษให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายด้วย
อืม ฮะ
ยืนยันว่าการลงโทษทหารเกณฑ์ดังกล่าวมีความผิดจริง
ครับ
นะคะหากเราดูแล้วก็เป็นการทำเกินกว่าเหตุนะคะ
ฮะ
ส่วนนายทหารที่ลงโทษยอมรับหรือไม่ว่าดื่มสุราหมายถึงเอ่อทำผิดว่าดื่มสุราเขาเลยให้แก้ผ้า
อืม ครูฝึกเหรอ
อ่าเด็กๆสิเด็กเกณฑ์อ่า
อ๋อเด็กๆฝึกดื่มสุรา
อ่ารองโฆษกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะแถลงอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนการแก้ผ้าแบบนี้เอ่อเป็นการมองว่าผู้ผู้สั่งผู้สั่งคำสั่งนี้เนี่ย
อ๋อ ครับ เออ
วิปริตหรือไม่รองโฆษกก็บอกว่ามันไม่ถูกต้องนะเดี๋ยวจะแจ้งผลการสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เออ ครับ ครับ ก็คลิปแบบนี้นะ
อืม
คลิปทหารแบบนี้ก็เคยเห็นหลายครั้งนะ
อืม
ที่แก้ผ้าแก้ผ่อนอะไรเงี้ย ก็นักข่าวเขาก็ยิงคำถามก็ได้ดีนะ
อืม
วิปริตหรือเปล่านะครับหรือไม่จะพึ่งจิตแพทย์ไหมครูฝึกเหล่านี้ลองมาลองเอามาเข้าหาจิตแพทย์ไหม
อืมอืม อืม อืม
หรือว่าเป็นยังไง อยากจะเห็นของลับของพลทหารเหรอ ฮะจริงไหมพี่
อืม นี่ไงไปหาหมอไหนอะหมอเหรียญทองไหม
<laughs>
ก็อันนั้นก็สั่งให้คนสูบบุหรี่แก้ผ้า
ไม่ผมว่า ไปพร้อมหมอเหรียญทองดีกว่าไม่ต้องไปหาแก
อืม